สวัสดีค่ะ มื้อนี้พา เอฟ ซี มากินปลาส้มนึ่งเนาะค่ะเนาะ นึ่งปลาส้มเนาะค่ะเนาะ แซ่บๆยั่วๆนำกันค่ะพี่น้องค่ะ มาเด้อมาเด้อพาพี่พาน้องมากินส้มปลาปลาส้มพี่น้องค่ะ สุกแล้วเด้อค่ะนี่ เพียงพอนึ่งเอานะคะเนาะ มากินนำกันเด้อค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มากินด้วยกันนะคะ โอเคนะคะแซ่บๆด้วยกันนะคะ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะพี่น้องเนาะ ท่านใดอยากก็มาเด้อค่ะ มากินนำกันค่ะพี่น้องค่ะ หิวหิวมาเลยค่ะ ใครหิวมากินบ้านพี่อำพรนะคะ คลิปนี้พี่อำพรก็แค่นี้แหละพี่น้อง เอาปลาส้มหนึ่งปลาส้มมาฝากพี่ฝากน้องนะคะเนาะ โอเคนะคะ คิดถึง เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ